สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมอีกแล้วนะครับแจ็คคนลุยป่านะ ตอนนี้เหนื่อยมากๆเลยนะครับนะวันนี้ผมก็ได้กลับมาที่ห้างนะครับที่ยังสร้างไม่เสร็จนะทุกคน นี่ข้างบนนี่นะ โอ้ ก็มากับพี่ดิดนะครับ
สวัสดีครับ ผมดิดนะครับ
เป็นไงบ้างครับพี่
โอ้ผมบอกเลยว่าเหนื่อยแล้วก็ร้อนด้วยทุกคนคือ ขึ้นเขาสูงด้วยนะ ตรงเนี้ยแจ็คมาทำที่เนี้ยเขาค่อนข้างที่จะสูงเลย
ใช่
แล้วก็เดินขึ้นมาค่อนข้างจะลำบากนิดนึง
อืมผมส่วนมากเนี่ยจะหาแบบยอดวิวสูงๆเลยพี่
ใช่ใช่
เพราะตรงนี้เนี่ยเป็นยอดเขาเลยนะข้างบนนู้นเนี่ยมันก็ สุดแล้ว
ใช่
มันสูงสุดแล้วในพื้นที่ตรงนี้นะ อืม แล้วก็ต้นไม้ที่ผมเลือกทำห้างก็ไม่สูงเท่าไหร่นะเพื่อเพื่อความปลอดภัยของตัวเราด้วยนะ อืม
ไม่สูงเท่าไหร่
แล้วก็ความยากลำบากในการทำนะ
แต่ต้นไม้ต้นนี้สวยถือว่าสวยมาก
ใช่ถือว่าสวยอยู่นะครับ โอ้ โอเคนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมแล้วก็พี่ดินเนี่ยขอตัวนั่งพักกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำห้างต่อนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็ กำลังจะขึ้นไปบนห้างนะครับ เดี๋ยวไปดูความยาวของห้างก่อนนะแล้วก็จะทำไม้ฟางนะครับ แล้วก็ตีบันไดทั้งหน่อยหนึ่งนะครับ ไม้แตก
อืม
ทับเลยพี่ เดี๋ยวค่อยลงไปแล้วก็ขึ้นมาอีกที จับไม้ฟ้าคนละสองอัน
อย่าขาดนะเว้ย เราตีใกล้ๆก่อนเลยไม่เป็นไรหรอกแต่ ตีใกล้ๆก่อนเลยเดี๋ยวเราค่อยไปทำอีกสองอันหนึ่งสองนะ
สองอันเดียวก็พอแล้วมั้งเดี๋ยวก็เดี๋ยวก่อนนะ เออต้องสองอัน เพราะว่ามันก็จะไกลเกินเนาะ
อืม
ขาเรายาวด้วยดิ
ใช่เดี๋ยวตอกตีนี่ที่แจ็คว่าตรงนี้ใช่ปะ
ใช่พี่ตรงนั้น
เดี๋ยวที่ตอก
ยืนตรงนี้มันง่ายกว่า ผมตีก่อนนะ
อืม
ไหน
แตก
เหมือนพอจะหลุด
ครับ
ไม้นี่มันอ่อนนะ
อืมเอาเหมือนที่ครับ
เอาขึ้นพอลง
ครับแล้วแต่ได้ได้
ขึ้น โอ้โหไม่ได้
<laughs>
เอาพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
ดูนะ นะ โอเค
เดี๋ยวผมตัดก่อนนะ
อ่า
มันต้องใช้ประมาณอีกสักกี่ท่อนนะสองสามนะ
อืม อ่า
สามนี่ความยาว สองสาม โอเคนี่ก็พอแล้วเนาะ
อืม
งามไม้อยู่
อ๋อ
เกือบล่วงอ่ะ
อืม
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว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 ก่อน
อันนี้น่าจะตอกตะปูได้
อันนี้เอาที่ต้นไม้เลยนะ
เออติดต้นไม้ได้เผื่อไว้นะ
เออเนี่ยพอดีเนี่ยความยาวเนี่ย
เออ
มันก็เพื่อไปทางนู้นหน่อยไม่เป็นไรหรอก
เออ แต่พอดีใช่ไหมอันเนี้ย
พอดีพอดีพอดี
จะได้ตัดตัดตรงนี้ออกหน่อยดิ
เนี่ยเหรอ
เออ
ได้
ยังยาวอยู่ อืม
พี่ลองดูแค่ไหน
จะจะเอาเท่ากันเลยเหรอ
ไม่เท่าก็ได้เผื่อ เออขอนู้น
ข้อนี้นะ อืมเดี๋ยวจะต่อตรงนี้เออ
เออเนี่ย
เออข้อตรงนี้เออเนี่ยต่อกันนี้ ต่อก่อนเลย
ข้อไหนพี่ต่อก่อนนะ
ต่อก่อนก็ได้อะต่อเลย เป็นสามอยู่ละ
ใช่อันนี้มันเล็กไง
อืม
เนาะ
ใช่
จริงๆเราต้องใช้ไม้เล็กนะ
อืม
ไม้ไอ้พวกนั้นนะเนาะ
ใช่ไม้ลวก
ใช่
ใช้ไม้ลวกก็อยู่แต่
อยู่
ที่ที่นะ
ใช่ต้องที่ที่
อืม นั่นนะฝากฝากกับไม้เลย ฝากกับไม้ไม้ไปเลย
ปากกับไม้
เออตีฝากกับไม้ไปเลย เออ
อ๋อ ทุ่งมาเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตีตีเข้าอย่างเงี้ยเลย
อ๋อ
ได้ ไม่ไม่เอาตรงกลางอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ถึงป่ะ
ถือตรงกลางไปเลย
อืมคือจะถึงเออ ถึงก็โอเค
โอเคเดี๋ยวไป
นี่ประมาณไหน นี่เหรอ นี่ข้อนี้ปะ
ไงยาวไป
ข้อนี้อ่ะ
อ่ะตอนนี้พอ
โอเค
อืม
ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการตีตะปูแล้วก็ยึด คานอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเนี่ยต้องไปสับไม้ฟางนะครับทุกคนนะอืมเพราะ ไม้เนี่ยต้องไปตัดทางนู้นนะครับ อืมแล้วก็เสร็จแล้วนะ
ใช่ใช่คือเหลือแค่ปูฝ้านะครับแล้วก็
อืมปูฟ้า
แนวกันตกก็เรียบร้อยแล้วครับ
อืม
แล้วก็ขึ้นมาพักได้
อืม
ก็ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะทุกคน
ใช่
แต่วันนี้เนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ย
เราต้องต้องปูฟางนะ
ใช่ต้องปูฝ้าคือวันนี้ต้องเสร็จนะ
ต้องปูฟาง ใช่
ต้องขึ้นมาพักนะ
ผมว่าครึ่งชั่วโมงน่าจะเสร็จสำหรับไม้ฟาง
อ่า อ่า ขึ้นไปใส่บนห้างต้นไม้ของเรานะครับ วันนี้เนี่ยแผนของเราเนี่ยคือ เราจะทำให้ โอเคหนึ่งสอง
เลี่ยงเลยพี่ น่าจะเยอะเกินนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาสองอันนี้ออกก่อน
ขึ้นไปข้างบนเลย
อืมพาไปนี่ก่อน
เออ โอเค นี่เจ็ด เนี่ยอันนี้เอาขึ้นในข้างบนนี่แหละ แจ็คปูตรงนั้นเลย เออ ปูเลยตรงนั้นเลย
ขยับออกมาทางนี้หน่อย
แผ่นนี้ใหญ่
หลบตรงไหน หลบตรงนี้นะ
อืมตรงนี้
ขีดไปสิ
ตรงนี้ก็ตรงนี้ได้ได้ได้
ตรงไหน ต้องใช้เลื่อยนะถึงจะดีเนาะ
อืม
พอมั้ง
ไม่พอ
ก็ ทำแบบนี้เนี่ยเอาคมออกนะทุกคนนะบางทีเนี่ย มันมีคมนะครับไผ่เนี่ย เวลาที่เราผ่าเสร็จนะ เราเอามีดเนี่ยขูดแบบนี้ก่อนนะ เพื่อ เอาคมออกนะครับ ต้องตีครึ่งหนึ่งของมันพี่
ตีสุดแล้ว
ต้องตรงกลางอีกอันนะ โอ้ แน่นแล้วพี่ ครับทุกคนตอนนี้ก็ห้างของเราเนี่ยได้เสร็จลงไปแล้วนะครับนี่ ก็ตอนนี้เนี่ย ประมาณหนึ่งทุ่มเลยนะทุกคนนะก็ดึกแล้วนะครับอืม เดี๋ยวผมกับพี่ดิดก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวเรา
ใช่
จะลงไปเอากระเป๋าแล้วก็มากินข้าวกันก่อนนะทุกคนนะตอนนี้ผมก็เริ่มที่จะหิวแล้วนะ
ใช่ เดี๋ยวขึ้นมาเอาข้าวของขึ้นมาแล้วก็มาทำกับข้าวกินกัน
อืมเป็นไงพี่ดิดสนุกไหม
ก็สนุกนะ
สนุกนะ
อืม
แต่ผมชอบสีผมมากๆเลยนะทุกคน <laughs> ผมเจอไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ผมชอบมากเลยนะ
จัดเลย
คล้ายๆ <laughs> ฮะ
จัดเลย
จัดเลยใช่ไหม
อืม
อืมมันจะดีหรอ
<laughs>
ฮะ
ดีดิ
<laughs> ครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัว ลงไปข้างล่างไปเอากระเป๋าก่อนนะครับ
ลืมบอกมึงเลยเว้ย ขนมอะไรก็มี
มีขนมด้วยเหรอเว้ย
เออลืมบอกเลย
เฮ้ยทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ อืมนี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังอุ่นแกงอยู่นะครับแล้วก็
หอมมากครับทุกคน
หอมมากนะแกง เนี่ยร้อนๆเนี่ยจะอร่อยกว่านะ
ใช่ใช่
ก็พกพาสะดวกง่ายมากๆเลยนะครับ
ใช่ คือวันนี้เนี่ยเราแค่มาทำแกงนะแจ๊คนะ
มี มี ครับผม
กับข้าวข้าวนี่เราไม่ได้มาทำนะครับคือข้าวเนี่ย
อืม
ห่อมาจากบ้านแล้วทุกคนเพราะ
อืม
เราขี้เกียจ หุงด้วยอะไรอีกอย่าง
อืม ก็
เพราะมันใช้เวลานานนะ
มีแก๊สปิกนิกอย่างนี้ก็
ใช่
สะดวกสบายมากๆเลยเนาะ
ใช่พี่
แก๊สกระป๋องเนี่ย
ใช่ใช่
พกพาไปง่ายนะทุกคนเนาะ
ใช่นี่แกงก็สุกแล้วนะครับคืออาจจะไม่ได้แบบ
อืม อืม
ทำให้ทุกคนดูแบบวิธีทำนะคือมาถึงปั๊บก็ลงอย่างนี้เลย
อืม ครับ อืมน่ากินมากๆเลยครับทุกคน
อืม
บอสอืม
โอเคครับโอเคหลังจากนี้เนี่ยก็ รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็กินข้าวกันแล้วนะแจ็คนะ
ครับผมครับครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็หิวมากแล้วนะครับนะก็ กับข้าวของเราก็ได้อุ่นพร้อมแล้วก็เดี๋ยวจะกินข้าวกันแล้วนะครับ
อืม คือเรากินข้าวสามทุ่ม
อืมโหดึกแล้วนะ
ใช่
ดึกดึกมากแล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับพี่ดีเนี่ยขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ
ครับผม
อืมน่ากินมาก <coughs> รู้แล้ว เหมือนที่เขาขายนะ
อืมคล้ายๆไก่ย่างอ่ะ
อืม สีมันน่ากินเนี่ย
อืม
ครับทุกคนตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับกินข้าวเสร็จแล้วก็ ผูกเบ้นอนเล่นอยู่สักพักแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยต้องขอตัวนอนแล้วนะครับ ผมกับพี่ดีก็ เริ่มที่จะง่วงนอนแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันดึกแล้ว
ใช่ครับผม
โอเคทุกคนนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับ
ใช่พร้อมบรรยากาศแห่งป่าตรงนี้นะครับทุกคนคือวันนี้เนี่ยก็
อืม อืม
ทำค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะแล้วก็วันนี้เนี่ยมืดเลยนะแจ็คนะ
ใช่ครับ
กว่าจะได้กินข้าวก็สามทุ่มนะโห ร่างกายก็อ่อนล้าครับทุกคน
โอเคทุกคนเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับ
ครับ
ฝันดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดียามเช้านะครับทุกคนเช้านี้ก็เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะครับวันนี้ก็ ตื่นสายนะมานอนในป่าเนี่ยหลับลึกไปหน่อยนะครับ อืมเป็นไงบ้างครับพี่ดิบ
อืมสบาย
หลับ หลับสบายไหมครับ
ใช่สบายมากครับวันนี้ทำให้เราเนี่ยตื่นสายกันด้วยนะทั้งสองคนเลย
อืมก็เมื่อคืนเนี่ยนอนดึกนะทุกคนนะ อ๋อมันดึกมากเลยนะ พอกว่าจะนอนเนี่ยน่าจะสี่ทุ่มกว่านะครับอืม แล้วก็นอนในป่าเนี่ยหลับลึกมากๆเลยนะ เพราะเมื่อคืนนะครับ ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยมันจะมีพวกหนูนะครับทุกคนนะ หนูตัวใหญ่ๆนะตัวประมาณสัก ตัวประมาณครึ่งโลได้อยู่นะ มาเดินอยู่ใต้ห้างครับเสียงเนี่ย ดังมากเลยนะ เพราะอะไรเสียงดังครับเพราะว่ามันจะมีใบไม้มันร่วงลงมานะครับ พวกหนูอะไรพวกนี้เดินก็จะมีเสียงปกตินะ โอเคนะครับทุกคนนะเช้านี้ผมแล้วก็พี่ดิดก็ต้องขอตัว ลาแล้วนะครับ อืมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โชคดีทุกคนครับ